การปิดบัญชีทำยังไง ไปดูกัน นี่ก็คือตัวอย่างการบันทึกรายการปิดบัญชีในสมุดรายวันทั่วไป เมื่อปิดบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปแล้ว ต้องไปผ่านรายการในบัญชีแยกประเภท หลังจากนั้นก็ไปปิดบัญชีสินทรัพย์หนี้สิน และส่วนของเจ้าของทุนในบัญชีแยกประเภท ต่อไปไปดูการผ่านรายการในบัญชีแยกประเภท และการปิดบัญชีสินทรัพย์หนี้สินและทุนในบัญชีแยกประเภทกัน นี่ก็คือตัวอย่างการปิดบัญชีสินทรัพย์หนี้สินและทุนในบัญชีแยกประเภททั่วไป อันนี้ก็คือบัญชีเงินสดนะคะ อย่างแรกที่ต้องทำเลยก็คือรวมยอดด้วยดินสอทั้งสองข้าง ด้านเดบิตเราก็จะได้ 140,000 นะคะ ส่วนด้านเครดิตก็จะได้ 95,000 ค่ะ ต่อไปเราก็นำยอดคงเหลือสุทธิที่นำยอดรวมที่มากกว่าหักลบกับยอดที่น้อยกว่านะคะ ก็คือ 140,000 ลบกับ 95,000 เราก็จะได้ 45,000 ค่ะ นำยอดคงเหลือมาเขียนไว้ด้านที่มากกว่าด้วยดินสอนะคะ ต่อไปเราก็จะนำผลต่างมาเขียนในช่องยอดยกไปในด้านที่น้อยกว่านะคะ ต่อไปเราก็รวมยอดทั้งสองข้างให้เท่ากันนะคะ หลังจากนั้นก็จะขึ้นปีหรือเดือนต่อไป แล้วเขียนยอดยกมา ใส่จำนวนเงินเดียวกับยอดยกไปเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นบัญชีวัสดุสำนักงานนะคะ เราก็จะรวมยอดทั้งสองข้างนะคะ ด้านเดบิตก็จะมี 4,000 ด้านเครดิตก็จะ0ค่ะ จากนั้นเราก็มาหักลบกันและนำยอดไว้ที่ด้านที่มากกว่านะคะ แล้วเราก็นำมาเขียนผลต่างที่ยอดยกไปนะคะ จากนั้นเราก็ขึ้นปีหรือเดือนต่อไป และเขียนยอดยกมาจำนวนเงินเดียวกับยอดยกไปเลยค่ะ ต่อไปบัญชีอุปกรณ์สำนักงาน เราก็จะมีด้านเดบิตเงินสด 30,000 ด้านเครดิตไม่มีนะคะ แล้วเราก็รวมยอดทั้งสองข้างนะคะด้วยดินสอ จากนั้นก็นำไปเขียนที่ช่องด้านที่มากกว่านะคะด้วยดินสอเหมือนกัน แล้วก็นำผลต่างมาเขียนตรงยอดยกไปค่ะ จากนั้นขึ้นปีหรือเดือนต่อไปแล้วเขียนยอดยกมา ใส่จำนวนเงินเดียวกับยอดยกไปค่ะ ต่อไปบัญชีทุนถอนใช้ส่วนตัว รายได้และค่าใช้จ่ายผ่านรายการจากที่ปิดบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปนะคะ อันนี้ก็คือบัญชีทุนก ผลต่างก็คือ 140,000 นะคะ แล้วเราก็นำผลต่างมาเขียนในยอดยกไปจำนวนฝั่งที่น้อยกว่านะคะ แล้วเราก็รวมยอดทั้งสองข้างให้เท่ากันค่ะ จากนั้นก็ขึ้นปีหรือเดือนต่อไปแล้วเขียนยอดยกมาใส่จำนวนเงินเดียวกับยอดยกไปค่ะ ต่อไปบัญชีถอนใช้ส่วนตัวนะคะ เราก็ไม่มีผลต่างค่ะก็ไม่ต้องใส่ ต่อไปบัญชีรายได้เข้าเป็นการไม่มีผลต่างเหมือนกันค่ะ ก็ไม่ต้องใส่ ต่อไปบัญชีค่าเช่าสำนักงาน บัญชีค่าพาหนะ บัญชีค่าน้ำค่าไฟ ไม่มีผลต่างก็ไม่ต้องใส่ด้วยดินสอค่ะ ต่อไปบัญชีค่าโทรศัพท์ และบัญชีเงินเดือน ไม่มีผลต่างเขาไม่ต้องใส่ดินสอค่ะ ต่อไปบัญชีกำไรขาดทุน ไม่มีผลต่างก็ไม่ต้องใส่ด้วยดินสอค่ะ ต่อไปงบทดลองหลังปิดบัญชีนะคะเขาจะเขียนวงลบ3บรรทัดค่ะ บรรทัดแรกก็จะเป็นชื่อร้าน บรรทัดที่2ก็จะเป็นชื่องบ งบทดลองหลังปิดบัญชี ส่วนบรรทัดสุดท้ายก็จะเป็นวันที่ 31 ธันวาคม 2552 ค่ะ ชื่อบัญชีก็คือเราก็เอามาจากที่เขียนด้วยดินสอนะคะ ฝั่งเดบิตก็จะมีบัญชีเงินสด บัญชีวัสดุสำนักงาน บัญชีอุปกรณ์สำนักงาน ส่วนบัญชีฝั่งเครดิตก็จะมีทุนนายก เมื่อเรารวมยอดด้านเดบิตและด้านเครดิตนะคะ จะต้องเท่ากันทั้งสองฝั่งค่ะ